กราบสวัสดีสมุเจ้าค่ะสมุเจ้าขานะคะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนคุณพี่ มันเป็นยังไงไหนซิอ่ะวันนี้เราก็เล่นกันไปแล้วนะสำหรับกิเลนกิจใจสำหรับคลิปนี้เรามาเจอนี่เลยแมวเหมียวแมวเอยแมวกรุบนะ Lucky Neko แมวเอยเตาใจนะจ๊ะวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะไปเลยคุณพี่เริ่มละ อ่ะมากับทุน300 บาทนะ bet 50 บาทนะจ๊ะแหละแต่ว่าเริ่มไปที่ bet 30อ่ะยังไงคุณพี่ช่วงนี้เล่น bet น้อยๆให้ดูแบบเข้าถึงง่ายแบบว่าทำตามได้นะนี่แน่แซลมอนคูณ4ไปเลยจ้า เล่นให้ทุกคนเห็นกันไปเลยว่าทุนน้อยก็ปั้นได้ก็ทำได้ก็เล่นได้นะจ๊ะ ได้หรือเปล่า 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 แหมได้หรือเปล่าเร็วอ้าว bet 30 บาท auto 10 ครั้งนะ4 ครั้งปุ๊บฟาดมาเลย 2,600 ที่สุดของดวงเลยวันเนี้ย นะจ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับ mega-game.cc นะคุณพี่นะเล่นตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมเลย เล่นให้ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความบันเทิง เล่นให้ดูแบบว่าแบบเอาม่วน ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะเนาะแต่ว่าสำหรับทางเข้าLucky All Time ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะปักหมุดคอมเมนต์อ่ะไปกันต่อเลยยังไงกันดีล่ะ ยศแค่จ่าวาสนาไม่ได้ติดดาวนะซื้อฟรีดีไหมแต่เงินไม่พอ นะ อ่ะไปอีกสัก30หมุน กับ bet 30 บาท สำหรับคนที่คิดว่าจะซื้อฟรีนะ มันก็ต้อง คิดเยอะนิดนึงเพราะว่า ได้มันก็ได้หนักนะไม่ได้ก็เสียหนักเหมือนกันเพราะว่าแบบ จำนวนเงินซื้อฟรีมันก็แพงอะเนาะคุณพี่เนาะ แต่คิดอีกแง่หนึ่งก็คือแบบเราไม่เสียเวลาไงซื้อปุ๊บเข้าก็เข้าเข้าก็เข้าหนักเลย เจ๋งคุณพี่ แต่ถ้าเราหมุนปกติก็จะเสียเวลาหน่อยแต่เราก็จะมีโอกาสได้ลุ้นทั้งแบบไหลนอกด้วยลุ้นได้เข้า scatter ด้วยต่างๆนะความสนุกก็แตกต่างกันแล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ อ่ะ ยังไง ยังไง วันนี้ลอยตัวแล้วค่ะเนาะ กดมา4 ครั้งลอยตัวเลยเชิด เอาจริงทุกคนเล่นได้ต้องเลิกนะต้องเซานะอย่าหาโลภมากลาภหายเด้อเขาจะว่าอันไม่มีคนบอกนะ โอ้ยดมยาเลิศ มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ฮะ สมมติเจ้าขามันเป็นยังไงก็ว่าดู นี่นี่ นี่ เลิศ ลักเกียวทำมันเลิศนี่ เฮ็ดให้เบิ้งนี่ นี่ เนาะ เอาจริงคุณพี่ถ้าแบบว่า เลือกเล่นดีๆแบบว่าวางแผนดีๆนะทุนน้อยมันก็ไปได้เหมือนกันนะอ่ะ บุญบาปเด้อ เนาะ เพราะว่าจังสันจังสี่ถอยว่าแต่อันทุนหลายทุนหลายเหรียญใดกระแตกทุนหน่อยกระแตกจ้าทุน300กระแตกเด้อมาเบิงดอ มาเบิงเอาเด้อพี่น้อง เนาะใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ ยังไงล่ะมันยังไงล่ะนี่ เป็นไดเป็นไดจื้อบอ จื้อบอป่ะนี่จื้อบอ เข้าฟรีเกมไป30 บาท พ่อพันบ่นี่เดี๋ยวพ่อพันบ่นี่ให้ฉันยามได้เถอะ ฉันยามฟรีเกมไว้เลยนะเพราะว่านอกฟรีทำไว้ดีมากอ่ะไปต่อไปต่อมาเลิศ มันเป็นยังไง ฮะ เฮ้ ฮัลโหล ทุกคนคะมองใกล้ๆอันตัวการ์ตูนดิฉันหน้าเหมือนลิงอยู่นะเนี่ย ว่าไป ว่าไป อ่ะ ตืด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 นี่ นี่แหละ1,065 บาทได้อยู่เนาะอ่ะไปต่อจ้า เล่นได้แหละต้องเศร้าเด้คุณ ต้องเศร้าเด้แต่หนูขอปัดเศษก่อนมื้อนี้ขอจักนิดจักหน่อย จักนิดจักหน่อยเอาจริงกับน่าจะเศร้าได้แล้วล่ะเอาจริงก็ควรพอได้แล้วนะแต่ขออีกนิดนึง อ่ะอีกนิดนึง35ไป35 35ได้ไหม35ได้ไหม เออมึงยังไงล่ะมึงยังไงล่ะ นี่เจอเลย เฮ็ดเบิงเด้อลองเบิงเด้อ นี่แน่ นี่ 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 นี่เอามาอีกเบิงดู อีกดูสิคะดูสิคะเนี่ยดูสิคะคุณพี่ คูณสี่ คูณสี่ไปเลย เอาไวสองตัวยังไงล่ะมึง นี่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  นี่แน่นี่แน่ยังไหลนอกได้อยู่นะ โอ้ยแว่นดิฉันสีชมพูตอแหลมากทุกคนค่ะ ตอแหลจริงไม่ได้แค่แว่นนะกูว่าตอแหลจ้ากระเทยมันชอบตอแหลอ่ะอ่ะ ไป ยังไง พอไหม พอก่อนไหม เริ่มแล้วนะ เริ่มละ โอเค นิดนึง เยอะ ฮัลโหล อ่ะ พอแล้ว ยังไงดี ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ฮะ ยังไง พอกันเถอะ พอเนาะ พอจ้า โอเคค่ะ วันนี้ขอสรุปเกมกันเลยนะ สรุปเกมกันนิดนึง วันนี้มากับทุน 330 บาทนะ จบไปกับ 3,424 บาท หูแตกเป็น10 เท่าของทุนเลยนะ ฮัลโหล ทุนน้อยก็เอาเรื่องนะจ๊ะ อย่าว่านั่นว่านี่ว่าไปเด้อ อ่ะสะบัดผมหน่อยเลย โอเคนะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันได้เนาะ ฝากกระเทยไม่เคยขาดทุน V2 ไว้ด้วยสำหรับอีกช่อง YouTube แล้วก็กระเทยไม่เคยขาดทุนสำหรับเพจ Facebook นะคะ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะจ๊ะม่วนๆจอยๆเกมไหนมาบอกกันได้ บ๊ายบายจ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนละเริ่มละ